การลดน้ำหนักว่ายากแล้วนะคะ แต่การรักษาน้ำหนักให้คงที่เนี่ยยากยิ่งกว่าค่ะ ค่ะการลดน้ำหนักนะคะ ไม่ว่าจะด้วยจากการออกกำลังกาย การปรับเปลี่ยนอาหาร การทานอาหารสูตรต่างๆ พอเราทำไปแล้วเนี่ยช่วงแรกน้ำหนักจะลดลงดีมาก แต่พอผ่านไปอะค่ะ กลายเป็นว่าน้ำหนักเนี่ยก็กลับเด้งกลับมาเท่าเดิม สาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้น้ำหนักเรากลับมาเพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ยที่สำคัญนะคะ ก็คือระดับปริมาณสารพิษในร่างกายนั่นเองค่ะโดยปกตินะคะในร่างกายของเราเนี่ยจะสะสมสารพิษต่างๆนะคะ ไว้ในที่เซลล์ไขมัน ซึ่งสารพิษต่างๆ เหล่านี้ที่เราได้รับในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงนะคะ สารปรุงแต่งอาหารต่างๆ รวมไปถึงโลหะหนักนะคะ ที่ปนเปื้อนมากับน้ำแล้วก็อาหารต่างๆ ที่เราทานเข้าไปด้วยค่ะ เวลาที่เราลดน้ำหนักนะคะไขมันต่างๆเนี่ยก็จะมีปริมาณลดลงสัดส่วนต่างๆของเราก็จะดีขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการที่จะล้างสารพิษต่างๆ เหล่านี้ออกเนี่ยก็พบว่าสารพิษต่างๆ เหล่านี้ค่ะ จะมากระตุ้นร่างกายนะคะ ให้สร้างไขมันขึ้นมาใหม่ทำให้เรากลับมาอ้วนซ้ำได้ค่ะ วิธีการล้างสารพิษต่างๆนะคะ ก็จะมีได้หลายวิธีนะคะ อย่างเช่น การออกกำลังกายที่มีการสูญเสียของเหงื่อออก ก็จะช่วยให้ร่างกายนะคะ ขับสารพิษออกได้บางส่วน น้ำก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่จะดึงสารพิษต่างๆเหล่านี้ค่ะขับออกทางเหงื่อแล้วก็ทางปัสสาวะด้วยค่ะ และอย่างที่2นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่กำลังนิยมในการทำลดน้ำหนักนะคะ ก็คือการทำ IF หรือว่า Intermittent Fasting นะคะ ซึ่งก็คือการอดอาหารเป็นช่วงๆ โดยวิธีนี้นะคะ พบว่าเมื่อเราไม่ได้รับอาหารเข้าไปเนี่ยร่างกายจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า detoxification นะคะ ซึ่งก็จะมีการขับสารพิษต่างๆออกมาทำให้ปริมาณสารพิษเนี่ยเกิดขึ้นน้อยลงได้ค่ะ ซึ่งช่วงเวลาที่ IF เนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการดื่มน้ำไม่เพียงพอก็จะช่วยให้ขับสารพิษต่างๆ เหล่านี้ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ การตรวจเพื่อค้นหานะคะว่าร่างกายเนี่ยมีพวกสารโลหะหนักปริมาณที่เกินไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ซึ่งสารโลหะหนักต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เราพบได้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ถ้ามีปริมาณที่มากเกินไป ก็ควรจะช่วยร่างกายกำจัดออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคีเลชั่นนะคะ การทานวิตามินต่างๆ เพื่อให้ตับทำงานดีขึ้น จะทำให้ปริมาณสารพิษต่างๆ เหล่านี้ลดลงได้ค่ะจะเห็นว่านะคะการล้างสารพิษที่ดูเหมือนเป็นคนละเรื่องกับการลดน้ำหนักนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรจะทำควบคู่กันไป เพื่อที่จะทำให้น้ำหนักที่เราอุตส่าห์ตั้งใจลดไปแล้วนะคะ ไม่กลับมาอ้วนซ้ำใหม่ค่ะ